สวัสดีครับ พบกับผมตองช่องจิดาภา Channel ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ ตลาดน้ำอัมพวานะครับ สมุทรสงครามครับผม วันนี้จะพามาเที่ยวที่ตลาดน้ำอัมพวานะครับ จะพาไปเที่ยวที่ไหนยังไง หาของกินอร่อยๆครับผม เดี๋ยวตามผมไปดูเลย ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานนะครับ ตลาดน้ำอัมพวา ท่องเที่ยวเยอะมากครับ วันนี้ เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ เยอะมากครับผม เดี๋ยวผมจะพาไป กิน ก็ หาของกินที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปโซนไหนก่อน มีหลายโซนมากครับผม โซนนี้แล้วก็มี เรือนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือครับ น่าจะอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับ ตอนนี้ก็มีเรือท่องเที่ยวออกนะครับ เรือท่องเที่ยวไหว้พระเก้าวัดครับผมโหน่าสนุกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรา ไม่ได้ไปล่องเรือนะครับ เอาไว้โอกาสหน้านะครับ คลิปนี้เราเวลาไม่มากเท่าไหร่นะครับ ครับผม นะครับ มาแล้วนะครับ เราลงมาอีกโซนหนึ่งนะครับ ลงมาจากสะพานนะครับ มาหาของกินนะครับ ตอนนี้ เยอะมาก กินนะครับ อาหารอร่อยอร่อยนะครับ
พี่ดูก่อนได้ค่ะ
เดี๋ยวพาเดินนะครับโอ้โหมะพร้าวเผา มะพร้าวเผาน่าจะอร่อยนะครับ แล้วก็มีปลาทูครับปลาทูหอมทูมัน
ประมาณไหมคะสกีไหมคะ5 คน 20จ้า
ครับ <coughs> ของกินเยอะเลยนะครับ มีทั้งของจากสวนมะม่วงจากสวน ตรงนี้ โอ้หอยทอด อร่อยนะครับหมึกหวานหมึกกรอบ
แถววัดจุฬาชื่อไอ้เบิร์ดอ่ะ
นะครับของกินนะครับร้านนี้ไข่นกกระทาครับ
ไข่ไหมจ้าใหม่ๆเลยนะร้อนเลย
น่าอร่อยนะครับขนมปัง
ขนมปังนึ่งไหมจ้า
เราจะเดินไปดูนะโอ้โหมีปลาทูนะครับ ปลาทูโอ้ ต้มสดๆเลยนะครับดูต้มสดๆน่าจะอร่อยมาก มาถึงสมุทรสงครามแม่กลองนะครับปลาทูนี่ขาดไม่ได้นะครับของขึ้นชื่อเลยนะครับ signature ของจังหวัด นะครับ ตรงนี้ลูกค้าเยอะครับ มีทั้งเสื้อผ้า ของชำร่วยนะครับ อัมพวา อัมพวามาอัมพวาก็ต้องมีเสื้ออัมพวานะครับ ครับผม ของกินเยอะครับ แล้วก็มีของขายเยอะเหมือนกันครับ ครับ นี่น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวสด
คนละ10 บาทครับ
อันนี้เป็นร้านไข่ปลาหมึกครับ น่าอร่อยนะครับไข่ปลาหมึก อันนี้คือ
ครับผมเปิดกินเลยไหม
น้ำตาลสด ครับ
อ่ะครับผมรับหนึ่งก่อน
ครับผมแล้วเราก็มาอีก ซอยนะครับ ซอยนี้จะเป็นซอยที่อยู่ข้างคลองนะครับ ก็จะมี ของขายครับผม โหเยอะเลยนะครับ ของขายของกินของเสื้อผ้า ของชำร่วยนะครับ ของกินนะครับเราจะมี ขาดไม่ได้เลยก็คือปลาทูนะครับ ที่นี่ขึ้นชื่อมาก อร่อยด้วยครับ ผมขอ confirm ครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะแล้วนะครับผม หรือคุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยากจะไปล่องเรือไหว้พระเก้าวัดที่นี่เขาก็มีให้บริการนะครับ จะอยู่ ที่ นี่นะครับ เรือครับ ครับผม เรือครับ ค่าบริการ50 บาทต่อท่านนะครับ ล่องเรือไหว้พระ เก้าวัดนะครับ แม่น้ำแม่กลองนะครับ ครับ บรรยากาศ อีกข้ามคลองนะครับ อีกฝั่งคลองนะครับ สำหรับคนที่ชอบเป็นสายคาเฟ่นะครับ นั่งจิบกาแฟสบายๆนะครับ ที่นี่ก็มีร้านกาแฟคาเฟ่แบบ สไตล์แบบ ริมคลองนะครับ มีให้ท่าน เลือกตามใจลูกค้านะครับ ว่าอยากชิมกาแฟร้านไหนคาเฟ่นะครับ สายคาเฟ่ก็ไม่ควรพลาดนะครับ สองฝั่งคลองจะมี ร้านกาแฟนะครับ อยู่นะครับ ก็มาหาเลือก จิบกาแฟกันได้นะครับ สายคาเฟ่ไม่น่าพลาดครับ หลังจากเดินเที่ยวมาสักพักนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะครับผม เรามาหาอะไรทานกันนะครับ วันนี้มาเจอร้านพี่เขา มีหอยแครง มีพวกกุ้งเผานะครับ ร้านตำซาดิสนะครับ วันนี้ ครับผม หลังจากที่นั่งรอ พี่เขาทำอาหารนะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ได้ตาม ที่สั่งแล้วนะครับ ครบทุกเมนูแล้วครับ มีเมนู ปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับ หน้าตาน่าทานมากนะครับ สีสันสวยนะครับ แล้วก็มีวันนี้เป็นต้มยำกุ้งแม่น้ำนะครับ สีสันน้ำข้นน่าอร่อยมากครับผม แล้วก็ มีตัวนี้เป็นตกหมูครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับ signature ครับส้มตำปูปลาร้า ไปที่ไหนต้องสั่งที่นั่นนะครับ น่าอร่อยนะครับเห็นแล้วเปรี้ยวปากนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันเลยนะครับ รสชาติจะเป็นยังไง โดยน้องหนิงนะครับสิรินันท์ ตอนนี้มิสแกรนด์สารคามนะครับ ครับผม
อย่าบอกคนอย่างนี้เลยเหมือน
ลองชิมดูเลยครับ
กัน
อร่อยครับ ได้รสชาติปลาร้านัว แซ่บ ก็เป็นที่รับน้ำตกนะครับ คอหมูย่าง ไม่ใช่ น้ำตกทำจากคอหมูย่าง รสชาติถือว่าโอเคครับอร่อย
อันนี้
แล้วก็มาที่
ต้มยำ
ต้มยำนะครับ ขออนุญาตใช้ ขบวยครับช้อนกลาง ชิม
กุ้งเยอะมากเลย
รสชาติถือว่าโอเคเลยนะครับอร่อยนะครับ ผมชอบ แล้วก็มาที่สุดท้าย ปลาหมึกผัดไข่เค็ม ดูชิ้นปลาหมึกก่อนนะครับ ตัวนี้ กลมกล่อมครับอร่อยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแถวอัมพวามาเที่ยวแวะมาได้นะครับที่ร้าน
ตำสลิด
ตำตาดีนะครับ คุณต่อง confirm ครับอร่อย ครับผม ครับ โอ้โห คนเยอะมากครับผม ที่นี่ตลาดน้ำอัมพวาครับ วันนี้คนเยอะมากครับ ของกินเพียบครับโอ้โหลูกค้าเยอะแยะเลย คนเยอะมากวันนี้ เที่ยววิถีใหม่นะครับ New Normal เยอะจริงๆ ครับหลังจากเดินข้ามคลองมาสักพักนึงนะครับ ผมก็ได้มาเจอกับ คล้ายๆเป็นสถานที่แสดง สิ่งของของคนสมัยก่อนนะครับสมัยโบราณที่ อยู่ละแวกนี้นะครับของชาวสมุทรสงครามนะครับของชาวอัมพวานะครับแสดงให้ นักท่องเที่ยวได้ชมนะครับมีเครื่องใช้ ของใช้นะครับอะไรบ้างเขาคนสมัยก่อนท่านนี้ใช้อะไรบ้างนะครับ ตัวนี้โอ้โหเป็นโม่หินสมัยเก่าครับใครทันบ้างครับ ตัวนี้ก็ โม่หินนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ คล้ายๆ ของใช้คนสมัยก่อนนะครับมีอะไรบ้างครับ เป็นเตานะครับครัวเรือนสมัยก่อนเขาใช้วิถีชีวิตของคนสมัยก่อนเป็นยังไง เครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่นี่ก็มีให้ชมนะครับจะอยู่ในส่วนของส่วน ข้างคลองนะครับผม ข้างคลองนะครับ ฝั่งอีกฝั่งนึงนะครับมีให้รู้ เกี่ยวกับวิธีนะครับ ครับ เป็น ครับผม ก็เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนสมัยก่อนนะครับ ห้องนี้ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถว อัมพวามาเดินเที่ยวเดินเล่นได้ครับก็มาชม เครื่องไม้ของใช้ของคนสมัยก่อนได้นะครับ ครับสำหรับนักท่องเที่ยวท่านไหนที่ อยากเข้ามาชมบรรยากาศสวนของ เตาตาลอัมพวา ชัยพัฒนาอนุรักษ์นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นจัดสวนนะครับ เหมือน ให้เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจเป็นสวนของโซน ธรรมชาตินะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในกัน มีนักท่องเที่ยว นะครับ มาเที่ยวนะครับ เยอะนะครับ เป็นสวนของธรรมชาตินะครับ ก็มีคาเฟ่ร้านกาแฟนะครับ ซ่อนอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของธรรมชาตินะครับ กาแฟสดนะครับ บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศบ้านสวน ของคนสมัยก่อนนะครับ บ้านสวนบรรยากาศได้ฟีลของบรรยากาศบ้านสวนนะครับ บรรยากาศดีครับผม น่ามาเที่ยวนะครับสำหรับใครที่ไป ผ่านไปผ่านมามาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาสามารถแวะมาเที่ยวได้นะครับ โอ้นี่นะครับ ปลา เยอะแยะเลยครับ บรรยากาศดีนะครับ บ้านสวนนะครับ บรรยากาศบ้านสวน ในโครงการเตาตาล อัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นะครับ มานั่งพักผ่อนนะครับ หลังจากเที่ยวซื้อของที่ตลาดน้ำเสร็จแล้ว ไม่ไกลนะครับ เดินเข้ามานิดเดียว นะครับ เป็นบรรยากาศธรรมชาตินะครับ บ้านสวน นะครับ มีต้นลูกจากนะครับ เป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับบรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมากตอนนี้ น่าเข้ามาพักผ่อนนะครับ ที่นี่ จากเดินมาเหนื่อยๆนะครับ ก็เข้ามาในโซนสวนนะครับ ขอตัวแวะพักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวกันต่อ เจอน้ำมะพร้าวอร่อยๆนะครับ ผม20 บาทนะครับ ถูกมากนะครับ ลูกนึง อร่อยๆด้วยดูนะครับ เนื้อ ขอตัวพักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวกันต่อนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ร้านอาหารนะครับ ตรงผ่านของตลาดน้ำอัมพวานะครับ มีเรือนักท่องเที่ยวนะครับผม กุ้งย่างปลาหมึกย่างนะครับ ในเรือนะครับ อาหารเรือนะครับ สดๆนะครับทำสดๆจากลูกค้านะครับ นั่งกินบรรยากาศริมคลองนะครับติดแม่น้ำครับ บรรยากาศดีมากนะครับ สองฝั่งแม่น้ำ ตลาดน้ำอัมพวาครับผม ยามเย็นบรรยากาศดีมากครับ ก็มาดูนะครับ อาหารร้านอาหาร หอยแครง มีกุ้งเผา ปลากระพงเผา ดูนะครับ ย่างกันสดๆเลยนะครับ น่าอร่อยมากครับ ก็เดินเข้ามาตรง มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผม
แฟนนี่แหม่มอ่ะลูกที่สงสาร
ขายเยอะนะครับร้านก๋วยเตี๋ยว
เชลพวกน้ำมันน้ำมันอยู่อย่างนี้หมดเลยไงเชล
ค้าเยอะมากร้านก๋วยเตี๋ยว ของกินเยอะครับ คนก็
เขาอุ้มได้ป่ะมาเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อของเล่นไปไหมเอาของเล่นนะเอาไหม
เยอะมากนักท่องเที่ยว
พ่อซื้อของเล่นพ่อพาไปซื้อของเล่น
ก็มีร้าน
ได้ชิมได้นะคะพี่
น่าอร่อยนะครับ คือ สองฝั่งนะครับ ร้านลูกชิ้นเจอแล้วครับ ลูกชิ้นเด้ง หมูเด้ง เด้งดีครับ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปั้นสด น่าอร่อยนะครับ
เดี๋ยวต้องไปจ้าปั้นใหม่ๆสดๆกันเลยจ้า อร่อยนะจ้า
แล้วก็เจอร้านขนมจีบ โอ้น่าอร่อยจังเลย
แวะก่อนจ้า ปั้นใหม่ๆสดๆกันเลยนะจ้า
เกี๊ยวสุ่มนะครับก้อนคำหัก นึ่งกันสดๆเลยนะครับน่าอร่อยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแถวอัมพวาก็อุดหนุนได้นะครับร้านอยู่ข้างคลองนะครับผม
ก๋วยเตี๋ยวจะมีหมูกับเนื้อเป็นน้ำตกค่ะ
ทอดมันนะครับร้านนี้ ทอดมันกุ้ง
เอาผักไหม
ของกินเยอะนะครับของกิน โอ้เยอะมากครับหอยแครงปลาเผากุ้งเผาสดๆกันเลยนะครับ ลูกค้าข้างในร้าน กินเยอะมากครับ จะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ของกิน ของใช้ โซนข้างคลองนะครับ จะลงไปสุดแม่น้ำแม่กลองครับผม ก็มีเสื้อผ้า สองฝั่ง ของฝากขนมของกิน ซื้อหากลับบ้านได้ครับ แวะมาเที่ยวได้ครับที่ตลาดน้ำอัมพวานะครับตอนนี้เย็นๆบรรยากาศดีนะครับ คนกำลังเยอะนะครับ แวะมาเที่ยวอุดหนุนได้หรือจะได้ล่องเรือก็ได้นะครับ หรือจะล่องเรือก็ได้นะครับเพียงท่านละ50 บาทเท่านั้น
นั่งเรือไหมนั่งเรือลงได้นะ
มัน
ท่านละ50 บาทนะครับถ้าใครอยากนั่งเรือนะครับ
ไม่แวะวัดนะคะ ไปไหมคะลงออกเลยค่ะ50 บาทชมวิวค่ะ
ครับแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ มีของกินเพียบ
15 กิโลเมตร
ของกินของขายเพียบนะครับ
น้องไปเถอะเป็นไฮไลท์ตลาดน้ำน้อง
ก็นั่งเรือท่องเที่ยวได้นะครับไหว้พระ5 วัด
ลงออกเลยค่ะ50 บาทชมวิวค่ะ
พี่ไปไหมนั่งเลย
ท่านละ50 บาทนะครับ
เด็กเล็กฟรีพี่
ไปไหมคะชมวิวค่ะ50 บาทเองนะจ๊ะ
ไหว้พระ5 วัดคุ้มนะครับ
5 วัด
ท่านละ50 บาทใช่ปะครับพี่
ใช่คนละ50 บาทวัดละ10 บาท
ครับ ผมเคยไปแล้วนะครับ
วิวค่ะ
บรรยากาศดีครับแม่น้ำแม่กลอง50 บาทนะครับ
ไปไหมครับออกแล้วนะคนละ50 บาทนะครับ
ไปไหมคะ50 บาทที่ไหว้พระชมวิว50 บาทนะคะ
พาเดินต่อครับ ชมร้านอาหาร
ไปไหมน้อง
ของกิน
50 บาทออกเลย
นะครับ วันนี้ร้านส้มตำครับ จุดส้มตำนะครับน่าอร่อยนะ เมนู
ทานข้าวทานปลาทานอาหารก่อนได้ครับ
ถ้าท่านไหนชอบซีฟู้ดนะครับ ร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกุ้งตัวเบลอเลยนะครับ ใหญ่มาก แข่งสดๆกันเลยนะครับ ใครมาผ่านไปผ่านมาอัมพวานะครับ มาเที่ยวมาซื้อมากินได้นะครับผมตลาดน้ำอัมพวาครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับคลิปต่อไปผมจะไปรีวิวที่ตลาดไหนยังไง ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ